สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทาง LINE นะคะ ตามรายละเอียดใต้ description หรือว่าที่ขึ้นให้หน้าจอนี้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง เขาอยากให้คุณทำตัวยังไงในความสัมพันธ์นี้ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด The White Wood Tarot และ Goddess Dream Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you เขาอยากให้คุณทำตัวยังไงในความสัมพันธ์นี้ Nine of Vessels เขาอยากให้คุณส่งข่าวสารติดต่อสื่อสาร หรือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าคุณยังสนใจ คุณยังมีใจ คุณยังคิดถึง คุณยังรอคอยเขานะ คุณยังไม่ห่างไม่จากเขาไปไหน เขาอยากให้คุณหลงเสน่ห์ในตัวเขาอยู่ ชื่นชมชื่นชอบนะ ยังไม่เปลี่ยนไป ยังไม่เปลี่ยนใจ Seven of Stone เขาอยากให้คุณดูแลหัวใจตัวเองให้ดี อยากให้คุณมีความสุขอบอุ่นหัวใจ ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะอยู่ในจุดที่คุณยังไม่พอใจนะ คุณยังไม่สมหวังหรือต้องรอคอยเขาอยู่ เนี่ยคนคนเนี้ยนะ เขาก็อยากให้คุณมีความสุขในทุกเหตุการณ์เลยอะที่คุณสองคนจะต้องฝ่าฟันหรือเผชิญมันไปนะ ไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะดีหรือร้าย อยากให้คุณคิดบวกเสมอ อยากให้คุณมีแต่ความสุข เขาอยากให้คุณทำตัวอย่างนี้นะ ไม่ต้องทุกข์มาก ไม่ต้องเศร้าเยอะ ไม่ต้องคิดมากมาย มีความสุขในทุกๆวัน เขาอยากให้คุณคิดแค่ว่า ตราบใดก็ตามนะที่เขายังมีลมหายใจอยู่ เขายังอยู่ในโลกใบนี้ ความสัมพันธ์นี้เปลี่ยนแปลงได้เสมอ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณพึงพอใจได้ Page of Arrows เขาเนี่ยอยากให้คุณ ใจเย็นกว่านี้ สงบนิ่งกว่านี้ นะไม่อยากให้ใจร้อนหุนหันพลันแล่นหรือว่าเอาแต่ใจตัวเอง ในสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขายังไม่ได้ชัดเจนนะหรือว่ายังไม่ได้บอกอะไรคุณในหลายสิ่งหลายอย่าง อย่าเพิ่งสรุปความเอาเอง อย่าเพิ่งคิดไปเอง และความคิดที่คิดส่วนใหญ่ก็เป็นความคิดลบ คุณตัดสินเขาไปแล้วเนี่ยด้วยความคิดของตัวคุณเอง นะเขาจึงอยากให้คุณทำตัวสบายๆ รอคอยเขาค่ะ ให้เขาชัดเจนเองนะ ไม่ต้องตัดสินเขา ไม่ต้องคิดว่าเขาจะดีหรือไม่ดีหรือว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร อยู่กับปัจจุบัน Three of Stone เขาอยากให้คุณเป็นอย่างที่คุณเป็นน่ะ เพราะเขารักเขาชอบในทุกอย่างที่คุณมีคุณเป็น รูปร่างหน้าตาคุณนะ เขาชอบ เขาหลงเสน่ห์ คุณหล่อคุณสวยในสายตาเขา การแต่งตัวเนี่ยคุณดูดีมีสไตล์นะ เขาชอบมากๆเลยในทุกอย่าง นิสัยของคุณ คำพูดของคุณ นะ อะไรก็ตามที่เป็นตัวของคุณน่ะ เขาพึงพอใจหมด เขาอยากให้คุณรักษาความเป็นตัวตน ความเป็นตัวเอง เวลาที่คุณคิดลบหรือเวลาที่คุณโมโหเนี่ย จะมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ความน่ารักคุณลดน้อยลงนะ เขาจึงอยากให้คุณทำตัวให้เป็นอิสระจากความทุกข์เครียดทุกประการนะ เพราะคุณจะน่ารักและมีเสน่ห์อย่างมาก ที่จะดึงดูดสะกดสายตาสะกดหัวใจของเขาได้ The Pole Star เขาอยากให้คุณ เป็นกำลังใจที่ดี เป็นแรงผลักดันนะ เหมือนกับเขามีความฝันมีสิ่งที่ต้องจัดการคิดทำในตอนนี้ คุณเองเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่นะ แล้วคุณเองก็เหมือนกับผู้หญิงในฝันผู้ชายในฝัน ที่เขาเนี่ยเอาคุณขึ้นแท่นไว้ละ ตอนนี้ไม่มีใครนะ ที่จะมาแทนที่คุณได้ หัวใจเขามีแต่คุณ ความฝันมากมาย สิ่งที่คิดไว้มากมาย เป้าหมายหลายสิ่งในชีวิต เขาจะทำมันให้สำเร็จ เพียงแค่รู้ว่าคุณยังรอคอยเขาอะที่จะมองดูความสำเร็จไปพร้อมกันเสมอ Six of Swords เขาคาดหวังว่าสถานการณ์ตอนเนี้ย นะคุณกับเขาเนี่ยมีความตึงเครียด มีความนิ่งเงียบ มีความไม่เข้าใจกัน เขาอยากให้คุณน่ะ ให้โอกาสให้อภัย แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง หากเขาติดต่อสื่อสารมาเพื่อที่จะอธิบายหรือคลี่คลายปมปัญหาใดที่ทำให้คุณน้อยใจเสียใจ นะเขาก็อยากให้คุณวางตัวเฉยๆ อย่าเพิ่งอคติกับเขา เปิดใจฟังเขา และที่สำคัญเลยเขาอยากให้คุณน่ะไปต่อเดินทางไปข้างหน้ากับเขา Two of Arrows เขาอยากให้คุณทำตัวเป็นกลาง เลิกสับสนลังเลใจ เลิกเครียดคิดมากในผ้าปิดตาคุณเนี่ยนะเลิกคิดเรื่องอนาคตแล้วก็มาทำให้ปัจจุบันไม่มีความสุขสักที แล้วก็เลิกชั่งใจนะว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงกันแน่ เลิกสับสนสงสัยเคลือบแคลงจิตใจกับเขาสักที นะเขาอยากคุณมั่นใจในตัวเขามากกว่านี้นะ ว่าเขารักคุณจริงๆ เขาซื่อสัตย์เขาซื่อตรง นะ และตัวของเขาเองนั้น คาดหวังอย่างมาก ว่าคุณจะเข้าใจ ว่าคุณจะมองเห็นนะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เขาทำเพื่อคุณนะ คนคนนี้เขาไม่เคยคิดที่จะเอาเปรียบคุณหรือเห็นแก่ตัวกับคุณเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องเงินทอง ตาชั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยคนคนนี้เขายุติธรรมนะ เขาไม่เคยคิดที่จะให้คุณให้อะไรเขาอยู่ฝ่ายเดียว คนคนนี้เขาไม่เคยคิดเอาเปรียบนะ มีแต่ความจริงใจจริงจังให้กับคุณ The Wheel เขาอยากให้คุณน่ะ อดทนรอคอยเขาค่ะ ความรักครั้งนี้ไม่ง่ายแล้วก็ไม่เร็วด้วย ต้องอาศัยเวลาที่ยาวนาน อยากให้คุณรอคอยเขาด้วยความหวัง รอคอยเขาด้วยกำลังใจที่ดีนะ อย่าหดหู่ อย่าห่อเหี่ยว อย่าเศร้าหมอง อย่าคิดลบ อย่าเหน็ดเหนื่อยอะไรไปนะ เพราะว่าคนคนนี้มีเหตุผลมากมายที่เขายังไม่สามารถชัดเจน แล้วก็รุดหน้าในความสัมพันธ์ในขณะเวลานี้ได้ ต้องรอให้เรื่องราวหลายอย่างในชีวิตเขาเปลี่ยนแปลง ต้องรอให้ดวงชะตาเขาเปลี่ยนผัน วันนี้เขายังไม่พร้อมที่จะรักคุณนะ ยังไม่พร้อมที่จะมีความชัดเจนนะ ก้าวหน้ารุดหน้าในความสัมพันธ์แบบคนรัก เขายังไม่พร้อมจริงๆ เขาก็อยากให้คุณรอเขาให้พร้อมกว่านี้ หรือรอให้เขาเป็นคนติดต่อสื่อสารนะสานต่อในความสัมพันธ์นี้ The Great Bear หรือไพ่ใบนี้คือ Judgment เขาไม่อยากให้คุณตัดสินเขาค่ะ ทำตัวยังไงก็ได้ แต่ว่าอย่าคิดลบกับเขามากนักนะ เขารู้สึกบางทีเขาอยู่เฉยๆแค่หายใจก็ผิดแล้วอะนะ คุณได้ตัดสินเขาไปแล้วอะว่าเขาคงไม่จริงใจ ไม่จริงจัง ไม่ได้รักคุณ มีคนอื่นแน่ๆนะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพลังงานลบมาเต็มเลย เขาจึงอยากให้คุณเนี่ยวางตัวให้นิ่งสงบ ทำใจให้เป็นกลาง อย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งตัดสินเขาในตอนนี้นะ คำตอบอยู่ในอนาคต คำตอบอยู่ในวันเวลา โปรดจงอดทนและรอคอย Six of Vessels เขาอยากให้คุณเปิดใจคุยกัน พูดความจริง ลดกำแพง ลดอีโก้ กลับมาปรับความเข้าใจนะ กลับมาพูดคุยว่าตอนนี้คิดยังไง คุณคิดลบอะแต่คุณไม่พูดอะนะ แล้วคุณคิดไปเองด้วยหลายๆอย่าง เขาอยากให้คุณพูดความรู้สึกนึกคิดทั้งหมด เขาจะได้มีโอกาสไง ได้รู้ได้ฟังนะว่าคุณคิดยังไง จะได้มีโอกาสได้อธิบายบ้าง ไม่ใช่คุณสรุปเองเออเองตัดสินใจเขาไปแล้วนะ เขาคาดหวังเสมอนะว่าความสัมพันธ์นี้จะคลี่คลาย ในเวลาที่ยาวนานเนี่ยความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆ คุยกันไปเรื่อยๆคบหาดูใจกันไปก่อนนะอย่าเพิ่งเร่งรีบเร่งรัด Balance เขาอยากให้คุณปรับสมดุลพลังงานตัวเองหน่อย นะอย่างที่ไพ่หลายๆใบพูดคุณพลังงานลบเยอะโดยเฉพาะคิดเรื่องเขาเนี่ยคิดลบเชียว อยากให้คุณปรับสมดุลให้ดีกว่านี้ให้คิดดีกับเขามากกว่านี้นะปรับอารมณ์ให้อยู่ในแดนบวกด้วยอย่าเพิ่งน้อยใจคิดมากเสียใจนะ7วันเนี่ยร้องไห้ไปแล้ว4วัน5วันเขาไม่อยากคุณเป็นอย่างนั้นเลยอยากให้คุณมีความสุขกว่านี้อยากให้คุณวางตัวเป็นกลางอยากให้คุณนิ่งสงบจิตใจนะไม่ต้องคิดลบใดๆหรือว่ากังวลในความสัมพันธ์นี้เกินเหตุ และเขาก็อยากให้คุณเชื่อมั่นว่าความรักครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน Queen of Arrows คนคนนี้เขาอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้ค่ะ คุณสวยคุณน่ารักคุณดีคุณเลิศเลอ perfect ค่ะคุณเหมือน หงส์ตัวนี้นะที่งดงามเหลือเกินคุณต้องมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้เพราะการที่คุณไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยทำให้คุณเนี่ยบั่นทอนนะกำลังใจของเขาหรือว่าลดความเชื่อมั่นแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเขาอะว่าเขาไม่รักคุณบ้างแหละเขาต้องคุยกับคนอื่นบ้างแหละจริงๆคุณสวยงามสง่างามมีข้อดีมากมายในตัวคุณนะ เขาอยากให้คุณเชื่อมั่นมั่นคงมั่นใจในความดีในสิ่งที่คุณมีที่คุณเป็นเพราะสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างเลยนะเป็นเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้เขารักคุณ The Mirror เขาอยากให้คุณ ทำตัวไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดเยอะ ยิ่งตกกลางคืนเนี่ยนะบางคนเนี่ยโอ้ส่องเขาทุกสื่อโซเชียลส่องแล้วไม่พอนะ ประมวลผลเองเสร็จสรรพเลยบอกโอ้วันนี้สงสัยเขาไปกับผู้หญิงคนอื่นแน่เลยไปกับผู้ชายคนอื่นแน่เลยดูมีความสุขเนาะดูไม่คิดถึงคุณเลยโอ้คุณคิดอย่างนี้ค่ะนะปรับพลังงานตัวเองอย่าให้อยู่ในความคิดความกังวลหรือทำให้พลังงานตัวเองถดถอยความสัมพันธ์นี้จะยิ่งสำเร็จได้ยาก Eight of Stone เขาอยากให้คุณ ทำความสัมพันธ์นี้ ให้ดีที่สุดเลยเท่าที่คุณจะทำได้ หากคุณรักเขาหากคุณคิดถึงเขาหากคุณเป็นห่วงเขาแสดงออกค่ะ ทำให้ชัดเจนค่ะ ไม่ต้องเขินอายค่ะไม่ต้องเก็บออมค่ะนะอย่าทำให้เขาต้องมาคาดเดาเรื่องราวนี้การรอคอยที่ยาวนานก็เป็นอุปสรรคแล้วถ้าต้องมาคาดเดาความรู้สึกนึกคิดในหัวใจกันอีกก็ยากเข้าไปใหญ่นะเขาอยากคุณชัดเจนค่ะว่าคุณรู้สึกไงกับเขาก็แสดงออกมาเลยไม่ต้องกลัวเขารำคาญนะเขาชอบ คิดถึงก็บอกเขาเลยคิดถึง อยากทักหาก็ทักไปเลยนะถึงแม้เขาจะอ่านช้าไปบ้างหรือว่าอ่านแล้วไม่ตอบหรืออะไรก็ตามเขาอยากให้คุณทำตัวแบบนั้นสม่ำเสมอในพลังงานความรู้สึกนึกคิดที่ดีกับเขาอยู่อย่างนั้น Queen of Bowls เขารู้ว่าตอนนี้ คุณคิดแล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะความรักไม่สมหวัง คุณเสียใจคุณน้อยใจในความสัมพันธ์นี้ คุณกำลังอกหักหรือเปล่า คุณรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า เขาอยากให้คุณมั่นคงกว่านี้ แล้วก็รอคอยเขาด้วยหัวใจที่หนักแน่นกว่านี้ว่าสักวัน ความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จอย่างมากมาย เขาอยากให้คุณรอคอยเขาด้วยความรู้สึกที่ดี รอคอยเขาด้วยความรักพลังงานที่อบอุ่นหัวใจอยู่เสมอ นะ เพราะเมื่อคุณมีพลังงานบวกอย่างมากมายเนี่ยคนคนนี้เขาจะชัดเจนและรุดหน้าในความสัมพันธ์ได้เร็วขึ้นนะ คนคนนี้เขาติดขัดปัญหาอุปสรรคในชีวิตตัวเองเยอะมาก หน้าที่การงานการเงินเขาก็มีปัญหานะ จะให้รุดหน้าในความรักก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น เขายังต้องจัดการแก้ไขตัวของเขาเองให้ดีกว่านี้ซะก่อน เขาก็อยากให้คุณรอคอยเขาด้วยความเชื่อใจมั่นใจ ว่าสุดท้ายแล้วปลายทางความรักนี้จะสุขสมหวังได้ The Sun of Life สุดท้ายค่ะ ปลายทางความรักนี้จะสุขสำเร็จสมหวังอย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดฝันจะเกิดขึ้นจริง เขาจะชัดเจนในความสัมพันธ์ หากเป็นคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เขาจะบอกคุณเลยว่า คุณเป็นคนรักเขาค่ะ เป็นแฟนกันค่ะ คบกันรักกัน หรือหากเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่3นะ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องรอคอย สุดท้ายแล้วคุณจะรอคอยเขาได้ คุณจะรอคอยเขาไหว และปลายทางของการรอคอยนี้ คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเลย ได้หัวใจ ได้เวลา นะ ได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ได้เงินได้ทองด้วย ความสุขทุกสิ่งรอบด้านทุกอย่าง เขาจะทำเพื่อคุณ ต่อไป แม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Passion ความอดทน เขาอยากให้คุณอดทนค่ะ อดทนน่ะดีแล้ว แต่ต้องอดทนด้วยความมั่นใจว่าปลายทางของความอดทนคือความสุขสว่างสวยงาม นะ คุณอดทนเพื่อเขาเนี่ย รอคอยเขามานานละ อดทนอีกหน่อยเถิด อดทนด้วยพลังงานที่ดี ความคิดที่ดีเถิด นะ และความอดทนนี้จะไม่สูญเปล่า จะไม่เสียหลายแน่นอน Serenity ความสุขสงบ เขาอยากให้คุณมีความสุขสงบอะ สงบจิตใจอะนะ อย่าเครียดคิดมาก อย่าคิดอะไรไปเองนะ คุณชอบ มโนอะ สร้างภาพ สร้างพลังงานลบ แล้วก็ทุกข์เอง เครียดเองอะ ตัดสินใจเองในความสัมพันธ์นี้จบสิ้นเลย โดยที่เขาเองยังไม่ได้อธิบาย หรือยังไม่ได้พูดอะไร หรือไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลยแม้แต่น้อย นะ คุณต้องเคลียร์พลังงานเหล่านี้ และความสงบสุขภายในใจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ ถึงแม้ตอนเนี้ยนะ ยังไม่ถึงปลายทางที่จะสมหวังในความรักก็ตาม ความสุขก็จะเกิดขึ้นในหัวใจของคุณได้ Dreaming โปรดจงมั่นใจ ทุกอย่างที่คุณคิดหวังคิดฝันในอนาคตนั้นจะเกิดขึ้นได้จริง มั่นใจคนคนนี้ที่คุณรัก มั่นใจในตัวเขา ทุกอย่างเนี่ยนะ ภาพในอนาคตแผนการเหล่านั้น ความฝันของเขาทุกอย่าง มีคุณอยู่ในนั้นเสมอค่ะ คุณคือความสุข คือแรงผลักดัน คือกำลังใจอันยิ่งใหญ่นะ และคุณกับเขาเนี่ยสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณ หลายครั้งเนี่ยฝันตรงกันสื่อสารถึงกัน หรือว่าสื่อสารกันทางจิตยามตื่นก็เป็นไปได้ Life Purpose เขาอยากให้คุณมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต ชีวิตคนเรามีหลายสิ่งต้องคิดทำนะ การเงินการงานความรัก บาลานซ์ทุกอย่าง ทำทุกอย่างให้สมดุลไปพร้อมๆกัน เขารู้สึกว่าคุณน่ะ ให้พลังงานความรักหรือโฟกัสเรื่องความรักมากเกินไป นะ ความรักเป็นสิ่งที่ดี เขาก็อยากได้ความรักจากคุณ แต่เขาจะไม่มีความสุขนะ ถ้าคุณเนี่ยมุ่งทุกอย่าง มุ่งเป้า มุ่งเวลา มุ่งสายตา มุ่งจิตใจมาที่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เท่านั้น เขาอยากให้คุณ balance ปรับสมดุลพลังงานชีวิตตัวเองในทุกๆเรื่องทุกๆด้านทุกอย่าง นะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ มุ่งเน้นในความรักความสัมพันธ์มากเกินไปนะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่เมื่อคุณมุ่งมาที่ความรักเพียงอย่างเดียวนะ โฟกัสเรื่องอื่นน้อยลงไปคุณก็จะทุกข์มาก แล้วตัวเขาเองก็จะกดดันรู้สึกว่าเหมือนถูกจับจ้องจับตามองอยู่ตลอดเวลานะ ฉะนั้นเขาก็เลยอยากให้คุณเนี่ย ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จหรือมีเป้าหมายในชีวิตหลายๆด้าน คุณอาจจะตั้งเป้าก็ได้ ปีนี้มีเงินเก็บครบ1ล้าน เป็นอันดับที่1นะ แล้วอันดับที่2 ปีนี้จะต้องได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วความรักเอาไว้สุดท้ายเถิดนะ เป้าหมายชีวิตมีหลายเรื่องหลายอย่างมากๆนะ เขากำลังจะบอกคุณว่าปรับพลังงานให้สมดุลอย่ามาโฟกัสเรื่องเขาเพียงอย่างเดียว กดดัน Passion เขาอยากให้คุณชอบเขามีอารมณ์เสน่หา ราคะหรือลุ่มหลงเขาอ่ะ คิดถึงเขาไม่จืดจาง คิดถึงเขาทุกวันทุกคืนนะ เหมือนถูก ลงหน้าทองใส่ของใส่คุณนะจ๊ะ อย่าหลงลืมเขานะ อย่าคิดถึงคนอื่น เขาหึงหวง เขารักคุณมาก และเขาก็อยากให้คุณน่ะรู้ไว้เสมอนะ ว่าคุณน่ะมี passion ต่อเขา ไม่มีใครอีกแล้วที่เขาจะรักจะหลงได้มากเท่าคุณ New Beginnings และสิ่งที่คุณควรจะทำนะ คือการ รีเซ็ตตัวเองเลยนับตั้งแต่นาทีนี้ที่ฟังคลิป ลบพลังงานลบๆออกไปจากสมองจากหัวใจให้หมดเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เริ่มต้นที่จะเปิดรับพลังงานดีๆ แล้วก็รอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคนคนนี้ได้เลย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะเป็นคู่รักคู่แฟน ความสัมพันธ์ที่คุยกันมายาวนานเป็นคู่รักคู่แฟนแล้วจะได้แต่งงานมั่นหมายนะ New Beginnings เนี่ยการเริ่มต้นใหม่ในสถานะที่มั่นคงอีก step หนึ่งกำลังจะเกิดขึ้น อ่ะ นี่คือ Random for You ในวันนี้ แม่หมอขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากหากเพื่อนๆจะดูโฆษณาด้วยกันไม่กด skip ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ